สำหรับใครที่ มองหา Nissan Cube นะครับ ที่เป็นตัว rare item ตัวหายาก ตัวที่อยากจะไปเก็บสะสม ตัวที่เป็นสีฟ้าพาสเทลนะครับ นี่คือ Nissan Cube Z สิบเอ็ด นะผม ที่อยากแนะนำอีกหนึ่งคันนะ ใครที่เป็นสายลึกนะผม สายสะสม สายขับไปแล้ว เอาไว้คุยไว้ไว้คุยไว้โม้ได้นะผม นี่คือชุดแต่ง Trabis นะครับ รอบคัน นะครับ แล้วก็เป็นรถที่นำเข้าแบบ สามสิบสอง นะผม หายากนะ แล้วเจ้าของเดียวตั้งแต่ป้ายแดงนะผม คันนี้น่าจะเป็น คันเดียวนะ ในประเทศไทยนะผมว่าที่ยังเหลือเป็นเจ้าของเดียวป้ายแดงอยู่นะ มาเปิดแบงค์ให้นะ แค่สี่เก้าเก้าผม สวยเลยนะผม รัดยาง Bridgestone ไม่เรียบร้อย นะครับล้อมงล้อแม็กนะ ครบ จบ สีฟ้าพาสเทลด้วย ชุดแต่ง Trabis นะครับ เจ้าของเดียวป้ายแดง ตอนนั้นเจ้าของนำเข้ามานะผม เป็นแบบจดสามสิบสอง เอ่อคันนี้ ที่เขาแจ้งว่าซื้อมาล้านสี่กว่านะครับ สวยมากเลยนะ แล้ว discon มาเรียบร้อยแล้วนะผม รถรุ่นนี้นะ ไม่มีผลิตนะ อยากได้ต้องซื้อมือสองเท่านั้นนะผม ถ้าอยากได้สวยๆแบบนี้ต้องที่กู๊ดคาร์รถซิ่งนะฮะ ขายแลกเทิร์น ซื้อสดจัดไฟแนนซ์รับทุกกรณี ไม่มีเวลามาโอนเงินมาเต็มจำนวนนะครับ เรามีบริการสไลด์ส่งให้ถึงบ้านเลยผม สีสวยทั้งคันนะ กู๊ดคาร์รถซิ่งเขาจัดให้ครับผม มาได้เลยนะฮะ ดูตาไฟใสกิ๊กนะฮะ ต้องไฟใสๆแบบนี้นะผมที่กู๊ดคาร์รถซิ่งครับ เท่านั้น โอเค ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ห้า หก สอง สี่ ห้า ห้า นะครับ